สวัสดีทุกท่านกันด้วยนะขอรับสู่รายการของเรื่องชีวิตนะครับผม วันนี้ผมจะมาเล่นเกม Minecraft 0.13.0 นั่นเองนะครับ เป็นบิวสารนั่นเองนะฮะ เย้ ในที่สุดมันก็มาถึงนะฮะ โอ้โห ในที่สุด โอเคครับผมก็ตั้งนานแหละ ผมก็ได้เล่นอะไรไปก่อนหน้านี้แล้วนะครับ เนาะ โอเคครับผมเดี๋ยววันนี้เดี๋ยวผมจะ มาเล่น Minecraft โหมด Survival นั่นเองนะครับ โอเคครับผม อย่างแรกเราต้องตั้งชื่อก่อนว่าเราจะเอาชื่ออะไรฮะ ชื่ออะไรดี ชื่อว่าNPC มันจะมีเหรอวะไหนลองดูดิ เฮ้ยเราพิมพ์ NPC ก็อาจจะเจอก็ได้ โอ้โห นี่คือเจอใช่ไหม นี่คือเจอใช่ไหมอ่ะ โอเคครับผมอย่างนี้ผม เรามา เริ่มต้นชีวิตกันเลยนะครับอย่างแรกเราต้องตัดต้นไม้ นั่นเองตัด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  แบบนะ ผมว่ามันมี option นี้ด้วย อันนี้ทำให้เสียงดังขึ้น แล้วผมก็ เสียงมันดัง ลด ลดเท่านี้แล้วกัน โอเคครับผม ใครถามว่า ใครถามว่าผมถ้าเกิด ไม่ใช่ทุย ใครถาม ถ้าเกิดไอ้ไม่คนสงสัยว่าไอ้นะซื้อได้ยังไง ตั้ง200กว่าบาท หรือเปล่าวะไม่ใช่200ดิ100กว่าบาทหรือ200นี่แหละ พี่ซื้อได้ยังไงตั้งแพงอย่างขนาดนั้น ก็ นะ ก็เพราะว่าอะไรนะโปรจากโฟแชทมานั่นเองนะฮะซึ่ง ไอ้นะ ผมไม่บ้าซื้อขนาดนั้นหรอก เพราะผมก็ไม่ได้เล่นทุกวันอยู่แล้ว นะโอเคครับ หันยากจัง โอเคครับผมต้องตัดต้นไม้ไปเรื่อยๆครับ ไอเกม Minecraft นี่ก็แปลกอย่างหนึ่งนะเนี่ยทำไมผมตัดบล็อกล่างทำไมบล็อกล้นเฮ้ยทำไมบล็อกล้นทุย <laughs> ทำไมบล็อกล้น ทำไมบล็อกบนมันนะยังอยู่ข้างบนได้มันไม่ตกลงมา <laughs> โอเคเราได้เวลา ครับ โอ้ย เผื่อกันไว้โอเค ครับโต๊ะครับ คือ ผมสร้างบ้านตรงไหนดีเนาะ สร้างบ้านที่มันอุดมสมบูรณ์ดีกว่า เนี่ยแกะ2ตัว เราต้องการแกะอีกตัวหนึ่งเพื่อทำเป็น ขนแกะนั่นเองนะฮะ โอเคครับผมอันนี้ผมจะพูดดังๆหน่อยนะฮะโอเคครับผม โอ้เดี๋ยวคลิปมันจะแบบไม่มีเสียงผมนั่นเองมีแต่เสียงเกม อย่านี้มันหันยากว่ะ ที่จริงมันก็ได้หันมันก็หันไม่ยากหรอกแต่ว่า ไอคนเล่นอาหารยาก โอเคครับ เราจะเอาตรงนี้ เพื่อที่จะ เอาไปปลูก มาทำเป็นกระดาษใช่แล้ว โอเคครับผมแล้วผมต้องหาแกะ นี่ <gasps> มันเหมือง มีที่เล่นด้วย โอเคครับไหนแกะอีกตัวหนึ่ง เร็วอ๋อเจอละ นี่ไงล่ะนี่ไงล่ะตายตาย นี่ตรงนี้มัน เป็นเหมืองอะยังไม่ไปดีกว่า ใครส่งอะไรมาตอนนี้ โอ้ข้างล่างมีไอรอนแล้วก็เหมือง คือถ้าเกิดผมขุดบล็อกตรงเนี้ยฮะผมว่านะอาจจะมีหวัง ได้ ลงไปแน่นอนนะ โอเคครับ เราต้องหาแกะตัวหนึ่งเพื่อที่จะทำเตียง เราต้องหาแกะก่อน แกะจ้า แกะโอ้ยหิว นี่ไง อันนี้ก็โกงไปนะฮะเดี๋ยวมาปรับเป็นโหมดนี้ก่อนแล้วกัน easy นั่นเองนะฮะ โอ้ หรือไม่เอามันต้องโหมดท้าทายนี่ normal ไปเลยนะ แม่ ไม่ได้ฮะไม่ได้ โอเคครับผม ใครมันโทรมาวะ ฮัลโหลกู cast เกมอยู่
เดิน ฮะ
cast เกมอยู่
คอคอคอฟอบิตี้มึงอ่ะ
อะไร Call
เออคอ
Battlefield นะ
เออมันเป็นรูปไง
ฮะ เข้ายังไงยังเข้าไม่เป็นเลยเหรอ
เหมือนมันเป็นรูป เออเออจะโหลด
โหลดยัง
จะเล่นกับมึงอ่ะ
ขนาดคือเองโหลดหรือยัง
จะโหลดแล้วเนี่ย
เองก็โหลดดิ เองก็ไม่ต้องเข้าอะไรเลยเองอ่ะก็แค่โหลดมาเดี๋ยวมันก็มีแอฉากให้ดูแป๊บแป๊บหนึ่งอ่ะแล้วเองก็ ไอ้น้ำแล้วเองก็กด skip ไปอ่ะแล้วมันก็จะมีบอก ว่าจะเล่นคนเดียวหรือว่าจะเล่นกับเพื่อนแค่นี้แหละ
รูปมันเป็นไงรูปแอปอะ
อ๋อรูปอะเหรอมันก็เป็นแบบไอ้นะมันมีซอมบี้เดินฝ่าไฟมา
ซอมบี้
เจอฝ่าไฟอ่ะแล้วมีคนอ่ะแล้วมันมีคนอ่ะถือ
พาไปมา โอเคเจอละ ที่มันเขียนว่า Call of Duty Online
ใช่ใช่
F F มีแต่ โอเค โอเคแหละ
อ่ะฮะ เล่นตอนไหน
เดี๋ยวเราเสร็จแล้วก็เล่นอะไร
อ๋อเดี๋ยวโหลดเสร็จใช่ปะ อุ้ยหมา โอ้โห อุ้ยหมาดอบเอ้ยหมาฆ่าแกะแล้วได้ขนโอ้โหโคตรเทพแล้วหมาดีดีมากที่ฉันได้นายมานะน้องหมา โอเคนะโอเค <laughs> เออหมาช่วยเอ้ยหมา เราจะเลี้ยงไว้แต่ว่ายังไม่มีกระดูกนั่นเองนะฮะ คือเราต้องหากระดูกนั่นเองนะท่านผู้ชมแต่ว่าตอนนี้ครับเราต้องทำการสร้างบ้านก่อนนะฮะ อย่างแรกครับผม วางบล็อกไม้นะฮะ สร้างบ้านใต้ดินเอาไปแต่หมดไม่เป็นไร สร้างบ้านใต้ดินไม่เอาดีกว่าสร้างบ้านแบบพื้นนี่แหละ โอเคครับ อ๋อ ไอ้ที่บอกว่ามีคนโทรมาก็เพื่อนโทรมานะก็ถามว่ามันเข้ายังไงเดี๋ยวจะเล่นกับผมนั่นเองนะฮะ แต่ตอนนี้ผมขอสร้างบ้านแป๊บหนึ่งนะฮะ แม่หมาเดินวนเวียนจัง โอเค จะทำบันไดด้วยดีกว่า ไม่ใช่จะทำกระจกด้วย โอเคครับ ให้เงียบๆแสดงว่าผมใช้สมาธินั่นเองนะฮะ โอเคเราต้องเพิ่ม ความหิวก่อนนะเพราะว่าตอนนี้เรายังไม่มีอาหารกิน โอเค เหมาะเจาะเป็นไงเหมาะเจาะ เราอยู่ใกล้ลาวาซะด้วยลาวามันคงไม่ลามมาถึงนี่หรอก โหเสร็จแล้วบอกนะ
เออโอเค เล่นทีมอยู่แล้ว
เอ้าบล็อกไม้หมด โอเค เนี่ยบล็อกดำมามันจะไม่สวย แต่ช่างมันเถอะ โอเค แล้วกูจะต่อขึ้นไปข้างบนยังไงเนี่ย ไม่ต้องละแม็กมักง่ายแม่งเลย ไปฮะ โอ้นี่คือแก้บั๊กใช่ไหม แก้บั๊กมากเลย เตอะเตอะ เปอะ เชอะ โอเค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  เนาะบ้านนี่ดูสวยงาม หรือเปล่าวะ โอเคเดี๋ยววางเตียงก่อน ตืดตืดตืด โต๊ะครับ โอเค เสร็จปุ๊บเราก็ต้องวางโต๊ะครับไว้ตรงนี้ เดี๋ยวกระจกนี่ค่อยทำ เพราะว่าเรายังไม่มีไส้ เดี๋ยวเราต้อง ขุดใช้ หาทุยครับจอบ โคตรติดอ่าง <laughs> โอเคครับเราต้องวางประตูตรงนี้ ได้ละ ต้องคราฟอีกอย่างหนึ่งอ่ะ ไม่เอาเดี๋ยวค่อยคราฟเฮ้ยเดี๋ยวนะ โอ้ยช่างมันเถอะโอเคเดี๋ยวต้องขุดหินแต่ตอนนี้ก็ยังตอนเช้าอยู่ โอเคเดี๋ยวขุดหินดีกว่า ปึ๊บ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  เอาหินไม่หายโอเค นี่ขนาดเล่นคนเดียวยังแหลกได้โอ้โห คือมันเป็นอะไร สงสัยมันคงจะบอกว่าเป็นบล็อกนะ คิดไปได้โอ้ย มากลางคืนแล้วไม่จริงนะ เฮ้ยเราต้องออกล่าสเกลนี่หว่าเพื่อที่จะเลี้ยงหมา อุ้ยโอ้โอ้โอ้ เดี๋ยวตอนนี้เดี๋ยว ต้องตัดต้นไม้สักต้น เพื่อเอามาทำเป็นช็อตเอามาทำช็อตได้เอ้ยไม่ใช่เอาโอ้ยเอามาเผาเป็นถ่านโอ เค โอเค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 เร็ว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 เอ้ยเอ้ยเข้ามาเข้ามาเข้ามา ทำนี่ ปุ๊บปุ๊บ วางบล็อกไม้สองต้น วางนี่
ชัดเจน
เร็ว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 กูยังไม่อยากตายตอนนี้ โอ้ โหได้แล้วมาหนึ่งอัน โอเคครับทอส ไม่ใช่ตอนนี้ไม่ใช่ตอนนี้โอ้ รอดแล้ว รอดแล้วรอดแล้วเย้ มันยังแหลกค่ะ โอเคครับในเวลาออกตามล่าหาสเกลครับเพื่อที่จะเอากระดูกมาเลี้ยงหมานั่นเอง เปอะตึ๊ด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  ว้าวว้าว นี่หมาหรืออะไรผลิตเหมือนจะผลิตขนแกะได้โอ้โหเอ้าหมาไปอยู่อะไรข้างล่างอ่ะไปอยู่ข้างบนดี เฮ้ยสเกลมาแล้ว หรือเปล่าวะเห็นธนู มา ข้าศึกบุกเหรออย่าพึ่งอย่าพึ่งมีลาวานะเว้ยมีลาวานะเว้ย มีลาวาเดี๋ยวขุดหินแป๊บ เสร็จยัง
ยัง
โอเค เดี๋ยวเดี๋ยวอย่า ไม่กลัวหรอกไม่กลัวไม่กลัวอะไรชิดหินอย่างนี้ <laughs> เออผมไม่กลัว
คราวนี้สองคนว่ะ
ไหนขอเห็นสเกลหรือซอมบี้หรือ creeper สักตัวหน่อยดิ เห็นไหมตอนกลางคืนมันไม่มีตัวอะไรหรอก เนี่ยดูดิเดินกลางป่าโอ้ยโอ้ยกูขอโทษกูกราบคำก็ได้กูกราบคำก็ได้ไปแล้วอุ้ย อุ้ยอุ้ยเขาบ้านเขาบ้านเขาบ้านอุ้ยอุ้ยตกใจ ไอ้ที่จริงผมไม่กลัวนะแต่ตกใจ โอ้โหอยู่หน้าบ้านกูเลย มานี่คืออะไรนะโอ้โห ซอมบี้ก็มาเฮ้ยมึงเข้าประตูดิมึงเข้าประตูไปไกลๆเลยไปไกลๆไปไกลๆเลยกูปิดประตูแป๊บ เป็นไงเข้ามาไม่ได้ มึงเคาะประตูหาพ่อมึงเหรอไอ้แก่นี่ตายซะ ไอ้มีอีกไหม creeper ไหน creeper ไม่เห็น creeper เลย creeper ไปไหนแล้ว อะไรนี่โมใจเขายังไม่ได้แก้ bug นั่นเองนะฮะ หรือว่า creeper ยังอยู่แต่ มันคงไม่อยู่หรอกครับ โอเคครับ นอนกันดีกว่าเราคงไม่เจอแล้วครับ อ๋อผ่านคืนแรกไปได้แล้วครับ โอเคครับเดี๋ยว ไว้ต่อคราวหน้านะผม เดี๋ยวไหมครับ part หน้าครับเดี๋ยวผมจะมา อะไรนะเอาไซเผาไปกระจกนั่นเองนะโอเคสำหรับ part นี้ค่อยไปต่อกับ part หน้าครับโอเคครับผมบ๊ายบายครับ เฮ้ย <laughs> เดี๋ยวนะก่อนจากลาเมื่อกี้ผมเห็นตัวอะไรโดนเผาอยู่ สเกลเปล่าสเกลหรือซอมบี้ ขอดูหน่อย เอ้าไม่ drop เลย อันนี้คือก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับ โอเคครับ เดี๋ยวไอ้กดบ๊ายบายครับ โอเคครับ
ทุ